สบายดีสบายดีพี่น้องพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทั่วโลกเนาะทุกผู้ทุกคนทุกหม้องทุกบ่อน นี่แม่อ้ายปั้นโชคสิพาเพื่อนๆพี่ๆมาย่างเลาะหมู่บ้านพี่น้อง มากินลมชมวิวลมกับของแท้วิวกับของแท้หมู่เจ้าบ่หลอกบ่ลวงบ่มีปลอม เอ่อเฮาก็ขึ้นขึ้นมาด้านนั้นเนาะขึ้นมาแต่ข้างล่างเพิ่งสิมาเริ่มถ่ายคลิปเนาะขึ้นขึ้นมามุมสวยๆแล้วมันสวยดีมัน มันหวาดเสียวพร้อมเนาะหมู่เจ้า กะขึ้นมาเลาะหมู่บ้านเนาะกะเขาก็เฮ็ดค่อนข้างดีอยู่เขาก็สิมีรั้วให้กั้น ตรงใดที่มันหวาดเสียวเนาะพี่น้องเนาะมุมอันนี้ก็คือด้านล่างเนาะให้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นกันด้านล่าง เอ่อมาเด้อมาเที่ยวทะเลมาเลาะหมู่บ้านกับแม่อ้ายปั้นโชค หมู่บ้านน้อยๆแต่ก็สวยงามหมู่เจ้าเลาะไปมุมใดก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันและก็ หมู่บ้านเขาก็เฮ็ดค่อนข้างดีอยู่สำหรับย่างเลาะหมู่บ้านก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวิวด้านหลังคือที่เราเหลียวเห็นที่เป็นภูเขาฝั่งนั้นน่ะคือภาคฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แต่ ฝั่งนั้นเขาค่อนข้างเป็น เป็นหมู่บ้านผู้ดีหรือ ในเมืองเนาะฝั่งนั้น ที่เราอยู่นี่มันคือบ้านนอกหมู่เจ้านี่คือคือเขตที่แม่ปั้นโชคอยู่นี่คือบ้านนอก และก็ที่เราเหลียวเห็นโล่งๆด้านหลังนี่นี่ไฟไหม้ป่า ไฟไหม้ป่าประมาณสามปีที่แล้วมันก็ค่อนข้าง มันก็ค่อนข้างเอ่อโล่งโจ้งเนาะโล่งๆ ทางทางอำเภอเขาก็พยายามอยู่ที่ปลูกต้นไม้ทดแทนแต่ด้วยความที่ว่ามันไหม้และมันมันแห้งมันแล้งเนาะมันก็ใช้เวลากว่าที่มันสิฟื้นกว่ามันสิไหม้ใหญ่ต้นไม้แต่ละต้น หั้นแหละบ่มีหยังหลายหมู่เจ้าเอ้ย คันรับชมมาฮอดนี้ก็เนาะ ขอขอบคุณขอ ทุกกำลังใจที่เพื่อนๆพี่ๆ มีให้แม่ปั้นโชคเนาะ ทุกซับทุกไลก์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อกะ ถ้าบ่มีพี่มีเพื่อนก็คือสิไปได้บ่ไกลเนาะแต่ละคลิปแต่ละมุมมอง ก็หวังว่าคงสิบ่เบื่อบ่นายกันเนาะ มามื้อใดก็มีแค่ทะเลทะเลเพราะว่า อยู่หมู่บ้านมีแต่ทะเลเนาะพี่น้องก็บ่มีอย่างอื่นที่สิมาให้ ให้เบิ่งให้ชมก็นอกจากทะเลแล้วก็ บ่มีหยังหลาย ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ไปเที่ยวเพราะว่าบ่ทันได้อยู่ในช่วง holiday ของพ่อกับแม่เนาะ ก็ยังบ่ทันได้ไปเที่ยวทางใด สิพาย่างขึ้นไปสูงๆจน มุมนั้น เอ่อ ถนนหนทางเนาะอันนี้ก็คือกำแพงที่เขาเฮ็ดกั้นไว้สำหรับระหว่างหมู่บ้านเนาะ มันสิเป็นกำแพงขึ้นยาวเลย ส่วนอันนี้เขาก็เฮ็ดทางสำหรับย่างเลาะกินลมชมวิวนอกบ้านนอกกำแพงบ้าน ก็ ไผที่มักย่างกินลมชมวิวคนที่มักย่างหลิ้นเนาะหมู่เจ้าก็สามารถ สามารถย่างเลาะหมู่บ้านได้เลย วิวก็แตกต่างกันและก็ความสวยงามก็แตกต่างกันแต่ละฝั่งแต่ละ เอ่อฝั่งแต่ละข้างแต่ละนั่นเนาะ ใช้เวลาประมาณสามถึงสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงสี่สิบนี่เลาะหมู่บ้านได้ได้หมดเลยในการย่างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งด้านหลัง มุมนี้ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่ นี่คือเราที่เราสิเดินขึ้นเนาะ เริ่มเศร้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เริ่มเศร้าแล้วเริ่มเศร้าแล้วข้อยเริ่มเมื่อยแล้วข้อยเริ่มเมื่อยแล้ว มาย่างต่อ ให้เราย่างขึ้นเราก็มีแนวให้เราจับเนาะ เพราะว่าตรงมุมนี้มันค่อนข้าง มันอาจสิค่อนข้างหวาดเสียวแหน่น้อยหนึ่งก็บ่ได้อันตรายหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ยเราก็ค่อยขึ้นค่อยย่างขึ้นเนาะ เขาก็สิมีที่ให้เราจับเราดึง เขาค่อนข้างเฮ็ดดีอยู่ ต้นไม้ต้นตอกเขาก็ตัดถิ้มถ้าเพราะว่าคน คนนิยมมักมักมาย่างเลาะเนาะหมู่เจ้าเพราะด้วยความที่ว่า วิวมันก็ค่อนข้างสวยงาม และส่วนตรงนี้ก็สิค่อนข้างหวาดเสียวแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง แม่ก็อาจสิให้เบิ่งได้แบบบ่บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะด้วยความที่ว่า ลืมแว่นตากันแดดมื้อนี้ก็ค่อนข้างเหลื่อมตาเนาะพี่น้อง ความความสวยความงามของธรรมชาติก็สุดลูกหูลูกตาเนาะ มารับชมนำกัน มาให้กำลังใจกันเนาะ อย่าพาเปิดพาวนายอย่าพาเบื่อพาเซ็งกันเด้อหมู่เจ้า แม่อาปันโชคก็ยังต้องการกำลังใจและก็ต้องการตลอดและก็ต้องการอย่างหลายเนาะ ยังอีกยาวไกลเนาะหนทางเพื่อสิไปฮอดเป้าหมายและความต้องการและความตั้งใจของแม่ปันโชคก็ยังอีกไกลเนาะหมู่เจ้า เมื่อยแล้วเดะ <laughs> เมื่อยเมื่อยแล้วเดะพี่น้องเอ้ย คือวิวทิวทัศน์ย่างก็สิประมาณนี้ มาจากตรงนี้ก็ก็สิเปลี่ยนแปลงแหน่เพราะว่าเราก็สิตัดตรงไปโดยที่บ่แม่นบ่แม่นทะเลแล้วบาดนี้ แต่มันสิกลายเป็นชมวิวชมวิวหมู่บ้านแทนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิมาสุดอยู่แค่ตรงนี้ คือทะเล มันสิหยุดอยู่แค่นี้ ต่อจากนี้ มันก็สิเป็นเขตของทหาร ทหารเขาก็สิเฮ็ดรั้วกั้นและเขาก็สิให้ให้ให้เฮ็ดถนนระหว่างล้อมนี่คือของเขตของทหารเนาะฝั่งนี้ก็คือของหมู่บ้านเราก็สามารถย่างเลาะหมู่บ้านได้ก็สิไปทะลุอีกฝั่งเบื้องนั้น ประมาณไกลๆเติบประมาณสักห้าร้อยเมตรก็สิไปทะลุอีกฝั่งมันก็สิกลายเป็นทะเลคล้ายๆกันกับฝั่งนี้แต่ว่าสิสวยงามคนละแบบเนาะแต่แม่อาปันโชคสิบ่ไปถึงขนาดนั้นหมู่เจ้า เพราะว่าแม่ปันโชคจอดรถอยู่ด้านล่าง แค่สิมาให้พี่ๆเพื่อนๆเบิ่งว่า นี่ ถนนหนทางสามารถเลาะหมู่บ้านได้เนาะ กะ ส่วนด้านหลังที่เห็น เอ่อพยายามสิให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเนาะชัดเจน สถานที่ที่ไฟเคยไหม้ไฟไหม้ป่าเนาะไฟไหม้ป่าประมาณสามปีแล้วก็สิโล่งๆก็สิบ่ค่อยมีหยัง เมื่อสามปีก่อนจากสามปีไปหั้นก็เฮาสิบ่เห็นวิวประมาณนี้เพราะมันสิเป็นป่า ส่วนนี้ก็วิวที่เห็นอยู่ข้างล่างก็คือหมู่บ้านเนาะ อ่ะ เฮาก็สิลงเพราะว่า แม่เริ่มเมื่อย <laughs> บ่น่าเลยเนาะบ่มาบ่น่าสะสมไขมันเลยพี่น้องเอ้ยยังว่า เอ่อ คันเฮาสะสมไขมันเลยมันก็สิประมาณนี้ <laughs> เฮาก็สิเมื่อยเฮ็ดหยังหน่อยหนึ่งย่างหน่อยหนึ่งเฮาก็สิเมื่อยเนาะหมู่เจ้า เดี๋ยวสิลองพาลงไปให้เบิ่งข้างล่างอีกสัก หน่อยหนึ่งแล้วค่อยลากันเนาะหมู่เจ้า ข้อยก็เหลียวบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้อยเหลื่อมตา เอาเนาะ มาฮอดนี่ก็ พอแหละ ยาวหลายก็เมื่อยเนาะคนเบิ่งก็ นานจบ แค่นี้ก็เห็นวิวสวยๆงามๆแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคน ก็ ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปใหม่ เออพ้อกันคลิปหน้า <laughs> พ้อกันบ่ถึกแล้วเริ่มเมื่อยแล้วเออสไตล์สิประมาณนี้แหละเนาะหมู่เจ้าเอ้ยอย่าเอาหยังมากมายกับข่อยเด้อข่อยก็สิประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่าเนาะพ้อกันคลิปหน้าแล้วก็ ก่อนลาจากกันก็ขอฝากแหน่เด้อฝากช่องน้อยๆแม่ปันโชคนำพี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนแล้วก็ ขอซับคนละซับขอไลค์คนละไลค์เนาะ ฮักแพงกันไปนานๆเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปเนาะพอได้คุยพอได้มีเพื่อนปากเพื่อนเว้า อย่างอย่างน้อยเฮาก็บ่เหงาเนาะโอเคบ๊ายบายไปก่อนเด้อหมู่เจ้าพ้อกันใหม่เนาะบ๊ายบาย